บ้านนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องควายไทยไล่ทุ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ยังอยู่ตลาดนัด
เชิญมาฝากนะครับ เชิญมาฝากญาติเรา นะครับที่เขาเป็นนะครับ
อำเภอชุมแพเด้อครับบ้านหนองตุ้มนกคือเก่าพี่น้อง
เขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
เป็นคลิปที่สองครับที่เป็นการเปิดราคางัวเด้อพี่น้องวันนี้
นะครับเอาน้ำมันไปใช้เอาน้ำมันไปทา ทะลุที่ดวงนี่ติดด้วยทาด้วยครับ
คลิปแรกเปิดควายแล้ววันนี้มาเบิ่งงัวพี่น้องครับ
สำหรับลิ้นที่ดวง
มาเปิดราคางัวเบิ่งให้พี่น้องได้รู้ราคาคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับ ติดด้วยทาด้วยจะยุบจะหดเลยครับ ผมทาเลยให้หัวลากดินครับ
นี่สีแดงก็มีครับสีแดงสีดำมีเบิดเลยพี่น้องครับพุ่นน่ะ
ทาเลยครับ เชิญเลยครับ
ทั้งสีแดงสีดำ สีขาวก็มีพี่น้องครับแต่ว่า ผมก็สิหาเจ้าของเพิ่นคือเก่าแล้วพี่น้องตัวอันนี้ของไผครับเนี่ย ของของตาบ่ตา หัว
ของหมดพยาไว้นะครับเห็นไหม
เขาไปทางใดเหรอพี่น้อง
ขอท้ายคลิป
สีแดงแดงพี่น้องเบิ่งสีแดงแดง เจ้าเจ้าของงัวนี่ตีครับเจ้าของงัว ตาสวัสดีครับ
ครับ
นี่ตีของเจ้าอ่ะ
ของผมแม่ลูกคุณ
ใส่ตัวใด
ว่าแม่ลูกอ่ะ
มามามาพี่มาใกล้ๆดูตามมา พี่ตีแม่ลูกตัวนี้ตี
ครับ
เป็นควายพื้นบ้านโอ่งงัวพื้นบ้านเขาเป็นบ่ตา
พื้นบ้านเนาะ
ที่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดด้วยหาสาม
หาหมื่นสามลูกตัวผู้หรือตัวแม่ ลูกตัวแม่ลูกได้จากเดือน
ครับเราหลังตาเบิ่งดู
โอ้ยเจ้าเป็นเจ้า
สองเดือนสองเดือนสามเดือนนี่ละ
โอ้ สองสามเดือนเนาะหาหมื่นกว่าเนาะ
อืม
ต่อรองกันได้เนาะตาเนาะ
ครับครับ
เบอร์โทรอย่างตาของเจ้า จำเบอร์โทรเจ้าของไม่ได้อีก
พอแล้ว
<laughs> ไหนห้อยจำเบอร์โทรบ่ได้แม่พี่น้องเดี๋ยวให้เราหาก่อน
ติดไว้เส้นเหรอ
อ่าศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สองห้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์เด้อพี่น้องครับโอ้ควายตรวจเพิ่นมาแล้วพี่น้อง <laughs> ทั้งควายทั้งงัวพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปแรกก็เป็นเปิดควายบัดนี้คลิปสองเปิดงัวเด้อเอาไปพ่อตัวต่อไปเนาะตาของเจ้ามีตัวเดียวตี
ผมเดียวเลยละ
แต่ว่าซุ้มนี่ว่ามีเจ้าของตีนะ
คนนี้คนอยู่ในสิ
เอ้
นั่นพากระเป๋านั่นแบบคนนุ่ม
ใส่คนใด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้คนนุ่มนี่ตี นี่พี่น้องอ่ะแดงแดงนี่ทรงมีระดับแน่เด้เนี่ยพี่น้องหน้าของเจ้าวะนี่นะ ควายผู้โอ่งงัวผู้เนี่ยแม่แดงดีดีเด้พี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องไปไปหาตัวที่มีเจ้าของครับพี่น้องครับ เพิ่นไปแดดฮ้อนเพิ่นไปเข้าห่มเบิ่นแล้ว ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้รุ่นใหญ่ๆนี่เด้ท่านของผู้ใดน้อรุ่นใหญ่เนี่ย ของผู้ใดตารุ่นใหญ่เนี่ย <laughs> พี่น้องมีแต่งัวบ่มีเจ้าของครับมาจูงเอาเด้อครับอยู่ในตลาดนั่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปวดหลายคักหลายคัก ทั้งสีด่างสีบ่ด่างมีทั้งงัวพันงัวพื้นบ้าน นี่ครับงัวพื้นบ้านเดี๋ยวผมจะเบิ่งงัวพื้นบ้าน หาเจ้าของเพิ่นก่อน หน้าตัวใดแน่ของเจ้าหน้า
ก็ได้ว่าได้คน
ตัวพื้นบ้านนี่ของผู้ใด
มันมันวะ
ตาตาของไผเนี่ยตา ของไผน่ะ นี่ตีไหนเจ้าของเพื่อนน่ะโอ้นี่ครับนี่เจ้าของเพื่อนน่ะ
เนี่ยครับ
สองตัวเพื่อนบ้านนี่เป็นบ่ครับเนี่ย
สอง
สี่ห้องเท่าใดครับเนี่ย
นี่ละ
ห้องเท่าใด
เอาเราเดี๋ยวสาวเก้าห้าร้อยนะครับเนี่ย
สองตัว
ครับ
สาวเก้านี่คือสองหมื่นเก้า
หมานใกล้ออกแล้วนะครับ
โอ้ท้องอีกแล้ว
กำหนดคลอดวันที่เกียรติเดือนหน้าน่ะ
แม่ลูกตีนตัวผู้กับตัวแม่เนี่ย
โอ้แม่
ลูกกับตัวแม่
ครับ
ราคาเท่าไหร่ก็
นะไปให้เราเหรอดิ
รุ่นนี้ต้องเอาใบอยู่ที่รุ่น โอ้นี่เอาเป็น
ขอใบซื้อไก่กันนะครับ
ที่โอ้
ไปทำมันธรรมดาแหละครับ
เอา เป็นงัวพื้นบ้านเขาเด้อพี่น้องคล้ายๆงัวจีปอดเนาะราคาเท่าไหร่ก็น่าเนี่ย
สาวโก้หาร้อยครับ
สาวเก้าหาร้อยต่อรองได้เนาะ
ครับ
เบอร์โทรในห้อยนะครับ
เอาให้เราไหมเอาเราลงเฟซบุ๊กกูเด้น่ะ
ตาเราเอาให้เราไปถือ
เอาเราผมจะไปพาเพื่อนไปเบิ่งว่าเห็นเหลืออยู่น้ำเจ้าพี่แม่
เออ มีบอกเบอร์โทรอ่ะ
เออ
ข้าเพิ่นมักเพิ่นโทรน้ำก้นเด้
ครับเพิ่นโทรน้ำก้นเด้
เบอร์โทรเจ้าน่ะ
เอาเบอร์โทรให้เราเลย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้า
ห้าสองเจ็ดเก้า
ห้าสองเจ็ดเก้า
ครับ
ในห้อยบ้านไหนเนาะนี่ครับนี่
ปานอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ
บ้านนาจารย์ผู้ใดสนใจในงัวสไตล์พื้นบ้านตัวน้อยๆครับอยากไปเลี้ยงหรืออยากไปยังก็ค่อยโทรมาสอบถามได้พี่น้องไปไปเบื้องหลายๆไส้พี่น้องครับใส่เวลาให้คุ้มค่ามื้อเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากพ่องัวแต่บ่พ่อคนแม่พี่น้อง งัวงัว งัวหลายเด้อพี่น้องผมเบิ่งหลายหลาย จะไปเบิ่งแบบใหญ่แน่แบบ แบบแดง ให้พี่น้องไปเบิ่งรุ่นใส่ใหญ่ด้วยพี่น้อง นี่พ่อส่งนายห้อยคือสั่งมาทั้งไก่ใส่ห้อยงัวตัวใดมามาร้องขายเบิ่งจากตัว
ไม่ได้ขายตัว
ใส่งัว
อยู่ถึงรถป่ะครับ
โอ้ยคือบอกลงมา เอาอยู่ถึงรถมันนะพี่น้องหาตัวที่อยู่ถึงใต้รถสันพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวเด้อครับตัว รุ่นใหญ่นี่ของผู้ใดครับ นู่นนู่นนี่เตะของเจ้าเตะ
ของคนครับผู้คนต่อกัน
เตะ หาเจ้าของงัวยากๆเลยพี่ตัวนี้ได้ของเจ้าบ่
ตัวนี้ของผมละสองหมื่น
ตัวนี้ที่ขายเท่าไหร่ก็
สองหมื่นครับ
สองหมื่นทวน ตัวบักใหญ่เลยมันบ่
นี่บ่ใหญ่หรอกสูงร้อยสี่สิบกว่าคนแล้ว
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมีลูกบ่เนี่ยครับ
เลี้ยงลูกคนก็ได้
ไหนเนี่ย
ลูกคนเดียวหมื่นห้า
เนี่ยลูกเพิ่นน่ะโอ้นี่ราคาแม่นี่ราคาลูกนี่เด้อลูกเพิ่นน่ะพี่น้อง
ทำสมัยห้าสิบปีขึ้นหลัง
อืมครับ ลูกนี่เท่าใดก็ลูกอ่ะ หมื่นห้า นี่พี่น้องครับเบิ่งเอา
เขาใครไปแล้ว
ลูกหมื่นห้าแม่เท่าใดก็
เดี๋ยวว่าตาแล้ว
นี่พี่น้องเบิ่งแม่เพิ่น แม่แม่นี่เท่าใดก็ในห้อย
สองหมื่นครับ
สองหมื่นเนาะเบอร์โทรในห้อยนะครับ
ขอเบอร์โทรแล้วเนี่ย
เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
ห้า ศูนย์สี่เจ็ด
ห้าศูนย์สี่เจ็ดเด้อพี่น้องโทร
ห้อย
โทรนำแล้วเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เก่าได้ห้อยแหล่เพื่อเก่า
ในห้อยอีหยังเนี่ยครับ
ห้อยแหล่เพื่อเวียงเก่าเนี่ย
โอ้มาไก่อยู่เด้อแต่พี่น้องเป็นงัว งัวไทยใหญ่เนาะงัวแบบโบราณเขาตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง
ขายนี่คนให้สิบแปดพัน
งูตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องครับผู้ใดที่ซื้อไปเลี้ยงนะ แต่ว่างัวนี่ทั้งนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องแต่ว่าผมก็หาเจ้าของบ่เห็นจะคือกันล่ะครับเห็นแต่คนมาซื้อ หาเจ้าของงัวบ่เห็นเลยตัวใหญ่ๆนี่ของผู้ใดตา เพียครับบักหินดูหูยาวครับเจ้า แต่ว่ามันก็สวยแล้วแดดฮ้อนเพิ่นก็ทยอยเก็บงัวไปบ้านเราเด้อพี่น้องว่า ว่าครับหลายหลาย
ไปเลย
มาหาเจ้าของงัวยากอย่างนี้พี่น้อง มีแต่งัวหาเจ้าของกับพ่อเลยพี่น้องเลย ไปไป ไปเบิ้งโตนั่นดู พุ่นครับพี่เมียนเจ้าของเราอยู่หรอกเราจุงอยู่เนี่ยตาของเจ้าว่าตาตัวเจ้าจุงน่ะ
เนี่ย
เป็นตัวผู้เบิดเตี่ย โอ้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวละสองหมื่นสองไหม
ตัวละสองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
เป็นงัวได้จากเดือนน่ะ
ว่านี่ เขาปีนี้ละ
นี่ครับคู่ละสองหมื่นสองโอ้ตัวละ
ต่อได้ตัวละ
<laughs> ตัวละสองหมื่นสองผู้ใดมักแบบคู่กับมาต่อรองเอาเป็นหมดอ่ะ
ต่อรองเอาได้
เบอร์โทรยังครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้า
อันไหนก็
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
แปดแปดหก
แปดแปดหกในห้อยอย่างน้อยครับนี่
ห้อยเจียห้อยเจียผู้เวียง
ครับห้อยเจียบผู้เวียงผู้ใดสนใจกับเบิ้งเอาเด้อครับเป็นหัวผู้เด้อครับสีแดงเบิดเลยพี่น้องครับนี่
ห้อยเจียพระเจ้าสอง
นี่เท่านี้บ่ตาของเจ้าซุ้มนั่นแม่นบ่
ตัวนั้นก็แม่นราคาเดียวกัน
ใส่ตัวผู้คือกันตีพุ่นตี
ตัวผู้คือกัน
โอ้เรามักสไตล์ผู้นุ่มผู้เด้อพี่น้องคุณ
มักสไตล์ผู้สีแดง
รุ่นเดียวกันเบิดเลยเนาะ
รุ่นเดียวกันหมด
<laughs> ผู้ใดมักงัวผู้
เศร้าสองต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นสามตัวในราคาเดียวกันเด้อพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องไปชมบรรยากาศแม่สาวนี่ของไผตา
แล้วนี่ก็ของห้อยไปมานำกันละ
เราไปทั้งใด
ห้องสามหมื่นห้าพัน
โอ้ตัวนี้สามหมื่นห้าพัน
ราคาห้องราคาร่องไว้ต่อร่องไว้
เอาก็ต่อรองเอาเนาะฝากเบอร์โทรน้ำเจ้ารถเนาะตาเนาะ
โทษนี่เลยว่าอยู่บ้านเดียวกันมานำกัน
เออมาน้ำกันครับนี่โทรกับเบอร์ตัวผู้บางหันละผู้ใดสิมักแนวน้อยแนวใหญ่เนาะตาเนาะ
มักตัวเมียสี
มักตัวเมียหรือมักตัวผู้ มักตัวใหญ่มักตัวน้อยมีเบิดเลยครับตลาดนัดเนี่ยพี่น้องเอ้ยหลายคัก
ราคาไว้กัน
แบบขาวๆใหญ่ๆบ้านเขาก็มีนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ อันอันนี้ก็เป็นสไตล์สไตล์ไทยบ้าน อันนี้ก็สไตล์ สไตล์ใหญ่ๆ ไปไปพี่น้องไปเบิ่งทางใหญ่ๆดู โอ้ทางนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเป็นงัวตัวใหญ่ครับคุณนะ เพิ่นบ่เอาลงรถกับมีไหมครับเพิ่นอยู่ถึงรถผัวลายพี่น้อง ถึงรถกับลาย อืมเอา ไปไปพี่น้อง ไปพี่น้องเบิ่ง ได้เบิ่งบรรยากาศเพียบหาเจ้าของงัวบ่พอพี่น้องพุ่นนะครับในรถในหยังเพิ่นหลายหลาย มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เลยพี่น้องกว่าทั้งพุ่นก็มีทั้งพุ่นอ่ะ หมาบ่ทันเพิ่นเพิ่นยกขึ้นรถเพิ่นละแม่พี่น้อง กว่าครับเพิ่นกำลังยกขึ้นรถลืมลำลืมลำ เก็บบรรยากาศไปพี่น้องเบิ่งเนาะครับบ่รู้ราคาก็ได้เพราะว่า คนฮ้อนแดดแม่พี่น้องคนไปรี่ในโฮมเบิดแล้ว เนี่ยครับบรรยากาศ ตลาดนัด เอ๊ะอีตัวนั่นก็ที่เป็น เป็นลูกครึ่งบ่พี่น้องงามๆแหม่ หาหาเจ้าของเพิ่นบ่เห็นเลยแม่พี่น้อง นั่นนะครับตัวนั้นนะมันเป็นคล้ายๆงัวลูกผสม ซาโลเล่ผสมอีหยังจากย่างล่ะครับเนี่ยเบิ่งเอา นี่นี่ซุ้มดำๆ ขนฮ้อนแต่ว่างัวบ่ฮ้อนแม่พี่น้องขน ขนเข่าห่มเบิด ขนเข่าห่มแต่ว่างัวอยู่ตากแดด งัวพื้นบ้านเขาก็มีครับ งัวพื้นบ้านงัว นี่ครับเบิ้ง นี่เดี๋ยวเบิ้งตัวนี้ครับ ตัวนี้มันหน้าตาแปลกๆคนนี้ หน้าตัวนี้ของไผ่หน้าของเจ้าปะ เจ้าสิขายเท่าไหร่ตัวเนี่ย โอ้ตัวนี้เพิ่นขายแล้วเพิ่นได้พี่น้องงามได้หรอพี่น้องนี่ เพิ่นขายเท่าไหร่บัวเพิ่นย่างไปแล้วนี่ เป็นงัวโค้งสร้างใหญ่ครับโค้งสร้างใหญ่ ใหญ่เบิดละพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องหาเจ้าของบ่พ่อจะค้นดอกพี่น้องครับผู้ใดมักก็ค่อยมาหาเอาเด้อครับตลาดนัดอำเภอบ้านแท่นบ้านหนองตุ้มนกนี่แหละครับมีทุกวันพฤหัสบดีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักก็แวะมาหาเอาผมก็ว่าสิมาอัปเดตราคาให้พี่น้องเบิ่งก็หาเจ้าของว่าบ่ค่อยพอแม่พี่น้องเอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมในพ่อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ